มาดูเรื่องสีเรื่องหนาม แล้วก็เรื่อง อะไรเรื่องแสงเรื่องโลกว่ามันจะได้หรือเปล่า อ่านี่ก็อีกต้นหนึ่งต้นนี้ไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ก็ เนี่ยปลายปลายหนามก็เริ่มเป็นสีน้ำตาลไหม้แล้ว เป็นสีน้ำตาลไหม้แล้วร่องก็เริ่ม จะเป็นเป็นร่องอ้าใหญ่แล้ว นะ ดูก็โอเคน่าจะออกเป็นทวายนะครับเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มเปออกมาแล้วนะครับ เพราะอาหารที่เขาที่เขามีอยู่เนี่ยมันเหลือเฟือ เนี่ยก็กิ่งนี้ก็เช่นกันเนี่ยอย่างที่กิ่งที่ไม่ออกนะครับ เนี่ย เริ่มเริ่ม ตาดอกเริ่มจะแต่เดี๋ยวอีกประมาณ สักสองอาทิตย์เดี๋ยวจะมา อัพให้ดูใหม่ครับ มาดูเรื่องสีเรื่องหนาม แล้วก็ เรื่อง อะไร เรื่องแสงเรื่องโลกว่ามันจะได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้ตั้งแปลงสีสวยลูกสวยไม่ไม่มีไม่มีโรคไม่มี ดำจ้ำหรืออะไรก็เรียกโรคท็อป สีก็ก็ประมาณสักอีกหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนใกล้จะตัดแล้วตอนนี้มาดูสี ก็มาดูดูอีกต้นหนึ่งดูอีกต้นหนึ่ง อ่านี่ก็อีกต้นหนึ่งต้นนี้ไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ก็ เนี่ยปลายปลายหนามก็เริ่มเป็นสีน้ำตาลไหม้แล้ว เป็นสีน้ำตาลไหม้แล้วร่องก็เริ่ม จะเป็นเป็นร่องอ้าใหญ่แล้ว นั่นแหละ ดูก็โอเคอุดมสมบูรณ์อย่างลูกโน้นโอ้ ห้าหกโลครับเนี่ย ทุเรียนเนี่ยมันน้ำหนักมันเยอะนะครับทุเรียน น้ำหนักมันเยอะ นี่ก็ อีกต้นนะครับเนี่ยปล่อยให้ ในเมื่อว่าบางทีก็เราก็จำเป็นก็ต้องต้องไว้ในเมื่อมันมันมีน้อยเพราะลักษณะต้นคือปีปีนี้เป็นปีที่สองนะทุเรียนก็ ช่วง เอ่อโดน ฝนมากระหน่ำเยอะก็เลย ดอกที่นั่นก็ตอนใกล้กำลังจะบานพอดีร่วงไปเยอะ แต่กลับผลดี กลับผลดี คิดว่า น่าจะออกเป็นทวายนะครับเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มเปออกมาแล้วนะครับ เพราะอาหารที่เขาที่เขามีอยู่เนี่ยมันเหลือเฟือ เนี่ยก็กิ่งนี้ก็เช่นกันเนี่ยอย่างที่กิ่งที่ไม่ออกนะครับ เนี่ย เริ่มเริ่ม ตาดอกเริ่มจะแต่เดี๋ยวอีกประมาณ สักสองอาทิตย์เดี๋ยวจะมา อัพให้ดูใหม่ครับ ลักษณะต้นนี้ก็ทรงพุ่มก็ได้ครับทุเรียนไม่ต้องให้สูงมากนะครับเพื่อนๆ ก็มีไล่ระดับลงมาก็มีสูงบ้างต่ำบ้าง จังหวะไอ้โครงสร้างของต้น ลำต้น ครับ ห่างพื้นก็ประมาณ สองฟุต ก็ได้ เพื่อนๆที่มีที่ดินข้างบ้านรอบบ้าน หนึ่งงานหรือสองงานก็สามารถจะปลูกได้เป็นไม้ประดับไปด้วยแล้วก็ไว้ ได้กินด้วยครับ ทุเรียนเนี่ย มันเป็นต้นไม้ที่ ขึ้นได้ทุกพื้นที่อยู่ที่การที่เราดูแลรักษาการเอาใจใส่แล้วก็ทำความเข้าใจเขายกโคกขึ้นมานิดนึง ก็ไปดูที่คลิป ก่อนๆว่า เรื่องการปลูกเรื่องการให้น้ำยังไง ตามนั้นเลยครับ ทุเรียนแปลงนี้เป็นทุเรียนกิ่งพันธุ์ ทั้งแปลงนะครับทั้งแปลง แต่แปลง ของผมเนี่ยเป็นแปลงที่ปลูกต้นกล้าในแปลงแล้วก็ใช้เสียบก้าง นี่ถือว่า ต้นกล้าปลูกได้อย่างนี้ก็ ไอ้กิ่งพันธุ์ปลูกได้อย่างนี้ก็โอเคอุดมสมบูรณ์ครับ อุดมสมบูรณ์ ยังไงเพื่อนๆก็ฝาก เอาไปประยุกต์ใช้ ครับสวัสดีครับผม ได้ลูกแค่นั้นก็พอ
ครับ อ๋อพอตัดลูกดูว่ากิ่งมันเกษียณนะตัดออกเลย
ใช่
ตัดทิ้งเลยเอากิ่งไม้กิ่งมันเยอะ
ตัดทิ้ง กิ่งเยอะแล้วก็ ห้าลูกลูกตอนนั้นก็
บอกกินลูกก่อนแล้วค่อยเอากิ่งทิ้ง
ใช่